ผมชื่อเติมเต็ม ผมชอบอยู่คนเดียว จนวันนี้ ผมได้เก็บแมวตัวหนึ่งมาเลี้ยง โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า แมวตัวนี้
สายด่วน191สวัสดีครับ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำให้ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป